สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลแคทอีกแล้วนะคะ เซลแคทขายรถบรรทุก Isuzu King ยนต์ค่ะ ตอนนี้นะคะเซลแคทก็อยู่ที่โชว์รูม Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ ช่วงแรกนะคะแคทก็ถ่ายบรรยากาศของโชว์รูมให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะคะ ก็จะมีเสียงนกนะคะ เยอะมากเลยนะคะ อยู่ในโชว์รูมของเรานะคะ อ่าวันนี้นะคะเซลแคทจะพามาชมรถรุ่นไหนนะคะ ด้านหลังนี้นะคะ อ่าหลายท่านก็คงจะเดาออกแล้วนะคะ ก็เป็นรถน้ำมันนะคะ นี่ ติดตั้งอยู่ในรุ่นไหนนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะก็ติดตั้งอยู่ในรุ่น เอฟ วี เอ็ม สามร้อย แรงม้านะคะ เป็น สิบ ล้อเพลาเดียวนะคะสำหรับรุ่น เอฟ วี เอ็ม นะคะ ก็มีแรงม้านะคะ ให้เลือกถึง สอง แรงม้านะคะ ก็คือ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ สามร้อย แรงม้าค่ะ สำหรับช่วงความยาวของตัว เอฟ วี เอ็ม นะคะ ก็มีช่วงความยาวให้เลือก หลากหลายเช่นเดียวกันนะคะ ก็มีเริ่มจาก ตัวยาว หกเมตรหก นะคะ แล้วก็ เจ็ดเมตรหนึ่ง เจ็ดเมตรเจ็ด แล้วก็ตัวยาวสุดเลยก็อยู่ที่ เก้าเมตรเก้า นะคะ ก็คันนี้นะคะก็ความยาวอยู่ที่ตัวเริ่มต้นของ เอฟ วี เอ็ม นะคะ อยู่ที่ความยาว หกเมตรหก นะคะ กำลังต่อตัวถังแท้งน้ำมันแบบนี้สวยๆเลยนะคะ อ่า สำหรับรถน้ำมันนะคะ รายละเอียดตัวถังอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรนะคะ อ่า คนที่สามารถขับรถน้ำมันได้นะคะ ก็ต้องศึกษารายละเอียดต่างๆ แล้วก็ได้ผ่านการอบรมนะคะ อย่างเชี่ยวชาญนะคะ ถึงจะมาขับรถน้ำมันแบบนี้ได้นั่นเองนะคะ สำหรับท่านไหนที่ สงสัยนะคะว่า คนขับรถน้ำมันเนี่ยค่ะ ต้องมีใบอนุญาตอะไรบ้างนะคะ ถึงจะมาขับรถน้ำมันแบบคันนี้ได้นะคะอ่าเริ่มแรกนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ต้องมีใบอนุญาตขับขี่ชนิดที่สี่นะคะ หรือว่าทสี่นั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อสองนะคะก็ต้องผ่านการ ตรวจประวัติอาชญากรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับท่านไหนที่จะมาขับรถน้ำมันนะคะ ข้อสามนะคะก็จะเป็นการอบรมนะคะได้รับบัตรประจำตัวผู้ปฏิบัติงานถังขนส่งน้ำมันจากกรมธุรกิจพลังงานนะคะ อ่าข้อสี่นะคะก็ต้องอบรมนะคะหลักสูตรของพนักงานขับรถแบบมืออาชีพ ขั้นตอนการจัดส่งน้ำมันต่างๆนะคะให้เชี่ยวชาญที่สุดนะคะ ก็เรียกได้ว่า ก่อนที่จะขับรถน้ำมันได้นะคะก็ต้อง ผ่านการอบรมต่างๆหลายอย่างเลยนะคะ ก็เพราะว่าเป็นรถลักษณะพิเศษนะคะเป็นรถที่ค่อนข้างอันตรายเนาะ อ่าสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจ อยากได้รถนะคะน้ำมันแบบนี้นะคะก็สามารถ สอบถามเซลแคทเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่เขาเรียกว่าที่โหลดน้ำมันนะคะ ก็จะเป็นช่องไว้สำหรับโหลดน้ำมัน ในคันนี้นะคะก็มีทั้งหมดห้าช่องนะคะสำหรับน้ำมันแต่ละชนิดก็จะมีช่องที่หนึ่งช่องที่สอง อ่าอย่างช่องที่สองอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นน้ำมันแต่ละประเภทนะคะ แก๊สโซฮอล์เก้าห้า แก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ แก๊สโซฮอล์เก้าห้าประมาณนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดห้าช่องค่ะสำหรับ ในตัวถังขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตรนะคะสำหรับรุ่นนี้ ค่ะก็สำหรับท่านไหนที่สนใจอยากได้รถน้ำมันแบบนี้นะคะก็สอบถามเซลแคทเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ฝากเบอร์ไว้ด้านล่างนี้นะคะเบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า หก หก เก้า หก หนึ่งนะคะหรือว่าตอนนี้นะคะคันนี้นะคะจอดอยู่ที่โชว์รูม Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะเข้ามาชมตัวจริงเสียงจริงได้เลยนะคะใครอยากเห็นตัวจริงก็เข้ามาชมได้ อยู่ติดติดกับโรบินสันบุรีรัมย์เข้ามาได้มาไม่ถูกโทรมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้เซลแคทก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ